ไอจีสี่สี่สวยนะ สวยอยู่แล้ว กัปตันบอย ใครวะ กัปตันเหรอ ไม่เอาพี่ไม่อยากปั่นจิ้งหรีดแมว ไว้เลิฟ เมียวเมียว เมียวเมียว เมียวรู้ป่ะแผลเป็นนี้โดนอะไร แพ้ทายแผลเป็นนี้ไม่โดนอะไร กัปตันกัดก็บ้าแล้วกัดจนเลยเป็นขีดอย่างนี้ เขาหากัปตันเหรอ กัปตันนอนไม่เล่าพรุ่งนี้กัปตันเรียนไหมเหรอ ไว้ไว้คุยกับตันบ้างไหมไม่ค่อยได้คุยส่วนใหญ่คุยกับไอ้เงินอะ ใช่กัปตันมัน เออ มันไม่ค่อยทักมา จุกกล้องเลยละ
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
กินจุมากจุดิ
ไกลแค่ไหน
เห็นตัวแค่นี้ไว้กินกระจายนะเยอะกับตันอีกเอาจริงอะแต่กัปตันมันกินแล้วมันลงขาไงเรื่องเรื่องอะมันเลยไม่กิน ดูขามันเวลาเดินอะจะติดกันอยู่แล้วอะฮ่าดิอะ
มีความหมาย ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที แค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
ไปโหลดมาเล่นไปโหลดมาเล่น เกียนดีเกียน วันนี้กิน แพ้อะไรมั่งไม่แพ้ชนะหมดเลยครับ อู้เหนือได้ เจ้า ซาวบาทยังไงซาวบาทนะ ไม่แพ้กับตันมันแพ้ไว้ อันทิวอยู่จะจัดให้ กอดกับตันเหรอ กอดบ่อยแล้วไม่กอดแล้ว มาอุดร เนเดอร์เด้อ น่าอิจฉาได้กอดกับตัน ถ้าถ้าวันนี้ทำ quest ผ่านนะเดี๋ยวไปกอดกับตันเดี๋ยวไปเจองานกอดกับตันเดี๋ยวถ่ายรูปลงเลย ผมอยากมีโน่ ผมอยากมีโน่ผมอยากมีโน่นะ
ให้มาซึ้งถึงหัวใจ จนที่สุดท้าย เจ็บช้ำแค่ไหน
ไม่ยอมส่ง quest นั่นดิ พี่ไอบอกหน่อยว่าถ้าถ้าไปเจอกับตันเราจะถ่ายรูปลงไอจีแล้วกอดกับตันถ้า quest ตัวนี้ผ่านนะ ผมอยากมีโน่ผมอยากมีโน่นะฮะ ไม่เอาดิเอาเป็ดเอาเป็ดกับไอ้ลูกอมเนี่ย น่ารักน่ารัก ไม่เอาจุ๊บเอาเป็ด เอาลูกอมด้วย อยากให้มีมันก็มีอ่ะเอาจริง มันมีอยู่แล้วกับตันอ่ะขอบคุณนะครับ ต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้ ได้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 เดี๋ยววันไหนชวนกัปตันมานะครับ
และจงโชคดี ยังมี อะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็น
ได้ถ้ากัปตันมาทะลุเมื่อล่ะทะลุเมื่อล่ะ
ที่เธอ
ถ้าทะลุเดี๋ยวชวนกัปตันมาเลยแน่ๆ อาจจะจัดเร็วหน่อยเพราะกัปตันมันต้องกลับบ้านเร็วอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณครับขอบคุณ thank you thank you I love you love you แต่เจอกัปตันใช่กัปตันไม่ค่อย กัปตันไม่ค่อยออกมาเลยอะนอนบ้านไว้ยังไงยากอะไรแม่กัปตันไม่ให้นอนรอ อีกสองร้อยอีกสองร้อยอีกสองร้อยเท่านั้นอีกสองร้อยนะ โอเคครับ เดี๋ยวจะอ้อนมันให้มันมานะ
และตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง
แต่เงินไอ้เงินเคยมาแล้วเงินมาบ่อย
อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไป ดี ให้
เงินเงินมาบ้านบ่อยบ่อยกับตันอีก เป็นกิ๊กกันไม่รู้เหรอไม่ไม่บอกใครด้วย
ยังมี อะไรให้เสียใจ
บางครั้ง love sick อะนะ ไว้ว่าบ้านไว้พังอะครับ
จะลืม ว่าเคย
ไว้ส่วนใหญ่ไว้จะไว้ไม่ค่อยได้คุยกับตันอะไว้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 สนิทกับเงินมากกว่าแบบมีอะไรก็จะโทรคุยกันอย่างเงี้ย
ที่เธอไม่
ใช่ ให้ไว้ได้กับโน่แล้วเนี่ยและจงโชคดี ยังมีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืม ว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เงินไม่เอา <laughs> เย้ครบแล้ว ไอ้ป้าไม่ครบเป็นพันเจ็ดอ่ะ